สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับไรอัลกาจบัณฑิตปล่อยซิงเกิลติดรอวิชาหัวใจคงคอนเซปต์เสียงหวานละมุนลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตจากค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมาให้แฟนๆได้ชุ่มหัวใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับกับเพลงติดรอวิชาหัวใจเพลงช้าฟังสบายๆสไตล์ละมุนที่โดดเด่นด้วยน้ำเสียงหวานหวานแถมพิเศษด้วย เอ็ม วี น่ารักน่ารักนะครับที่เล่าเรื่องราวสมัยขาสั้นคอซองงานนี้แม้จะฟังสบายๆแต่ก็เต็มไปด้วยความพิเศษแน่นอนครับโดยไรอัลกาจบัณฑิตนะครับบอกว่าเพลงติดรอวิชาหัวใจเนี่ยเป็นเพลงเล่าเรื่องราวความรักย้อนวันวานวัยเด็กที่น่าจะเกิดกับใครหลายๆคนแบบรอวันไปสารภาพรักกับคนที่ชอบแม้ไม่ได้เจอกันนานแต่พอกลับมาพบกันอีกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาชัดเจนเหมือนกับว่าเรื่องราวยังผ่านไปไม่นานครับเป็นเพลงที่ฟังสบายๆนะครับฟังแล้วยิ้มยิ้มเน้นสื่ออารมณ์อยากให้ทุกคนอินไปกับเพลงซึ่ง เอ็ม วี เพลงก็น่ารักมากๆมีไรอันตอนเด็กด้วยจะเหมือนแค่ไหนต้องติดตามชมรับรองว่าต้องนึกถึงบรรยากาศวันเก่าๆของเราตอนเด็กแน่นอนอยากให้ทุกคนได้รับความสุขจากผลงานนี้นะครับฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับติดรอวิชาหัวใจและสามารถติดตามรับฟังซิงเกิลติดรอวิชาหัวใจพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเป็นลูกชายคนโตและก็มีน้องชายหนึ่งคนนะครับจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบางกะปิและปัจจุบันนั้นไรอันศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมโดยในช่วงวัยเด็กนะครับไรอันเคยมีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลกรัมโดยได้ใช้เวลากว่าหนึ่งปีกว่าๆนะครับในการลดน้ำหนักลงมาเหลือเพียงเจ็ดสิบกิโลกรัมเท่านั้นด้วยการออกกำลังกายและก็ควบคุมอาหารจนทำให้ภาพลักษณ์ดูดีขึ้นนั่นเองครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเริ่มเดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุสิบสามปีเนื่องจากไรอันนั้นโตมาในฐานะครอบครัวปานกลางนะครับคุณพ่อประกอบอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างและก็คุณแม่นั้นเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทแห่งหนึ่งก่อนที่ในช่วงของโควิด สิบเก้า จะตกงานลงนะครับจนครอบครัวต้องขายรถเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายทำให้ไรอันอยากช่วยเหลือครอบครัวมากขึ้นจึงเริ่มเดินสายประกวดร้องเพลงตามรายการต่างๆนะครับโดยไรอันเคยผ่านรายการแข่งขันมามากมายหลายเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกวันดวลเพลงมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านชุมทางดาวทองจนมาถึงเวทีที่สร้างชื่อให้กับไรอันมากที่สุดก็คือรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคขึ้นแท่นเป็นขวัญใจแม่ยกพ่อยกทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้วในฐานะลูกชายแห่งชาติด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ